สวัสดีครับช่องฟิล์มท่าซุงครับ หลายคนทักมาถามอยากให้ผมอัปเดตสถานการณ์สักหน่อยว่าช่วงนี้เนี่ยราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดท่าซุงแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วรุ่นไหนยังน่าเก็บไหมนะครับ ราคาเป็นอย่างไร ช่วงนี้ควรจะบูชาหรือไม่ ผมต้องบอกงี้ครับ ถ้าเกิดคุณเห็นกองกล่องพัสดุที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย คุณจะเข้าใจอะไรบางอย่าง คุณจะเห็นอะไรบางอย่าง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนที่ทำงานประจำอยู่ คนที่มีเงินเดือนนะครับข้าราชการต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นหรืออาจจะยังไม่สังเกตถึงผลกระทบมากนัก แต่ถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยท่านจะสามารถรับรู้ถึงผลกระทบได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีเอามากๆนะครับ คุณรู้ไหมว่าวัตถุมงคลที่กองอยู่หน้าผมเนี่ยเยอะมากๆ มีลูกหลานหลวงพ่ออยากจะขอให้ผมเนี่ยช่วยบูชาหน่อย เพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของเขา เอาไว้กินเอาไว้ใช้ในยามเดือดร้อนแบบนี้ นั่นแสดงว่าพระหลวงพ่อสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้จริง ถ้าพระของท่านจริง ช่องฟิล์มท่าซุงรับเช่าบูชาครับ และวัตถุมงคลส่วนหนึ่งที่ผมได้ช่วยพี่น้องของเราบูชาไว้นะครับ ส่วนหนึ่งนะผมก็จะเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ในช่องฟิล์มท่าซุง ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ เวลาผมช่วยพี่น้องของเราบูชาพระมาเนี่ยครับ ผมเนี่ยพยายามจะดันให้ราคาเนี่ยเต็มเพดานเลย เพราะว่าอะไร เพราะเขาต้องกินต้องใช้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งผมก็ขอสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะเอามาแบ่งให้พี่ๆน้องๆทั้งหลายเนี่ยในราคาที่มันพอไปได้ ในราคาที่มันสมเหตุสมผลที่ไม่เกินจริงจนเกินไป จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ ผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับว่าในช่วงเวลานี้นะครับมีพระอะไรเข้ามาบ้างที่พี่น้องของเราเนี่ยเอามาให้ผมดูนะเอามาให้ผมบูชาเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลย และผมต้องบอกว่าณสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีแล้วพระหลวงพ่อก็ยิ่งออกมาเนี่ยช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่คนที่มีต้นทุน คนที่มีโอกาส คนที่มีจังหวะที่ดีที่พระท่านสงเคราะห์มาเนี่ยคุณควรจะเก็บอย่างยิ่งเลยวัตถุมงคลพวกนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเก็บนะ มันเป็นช่วงที่ดีที่สุด ที่เราจะเก็บวัตถุมงคลเพิ่ม นะตามกำลังของตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมได้วัตถุมงคลเป็นรุ่นไหนราคาอย่างไรบ้าง ไปดูกันครับ นี่นะครับเรามาดูหน้าพระกันก่อนนะ เพราะว่ามีเยอะมาก เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละรายการนะครับ รายการไหนที่บอกราคาได้ผมจะบอกไปเลยนะ อันไหนที่ไม่สามารถพูดออกอากาศได้ก็รบกวนสอบถามกันเข้ามานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรายการ ชุดที่ผมเอามาให้ท่านดูเนี่ยนะครับเอ่อเป็นรายการที่สามารถนำมาให้บูชาได้นะ นี่นะ คือบางรายการเนี่ยราคาก็ไม่ได้จริงๆครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูง ก็เลยต้องเก็บไว้เองนะ อันนี้ก็เป็นชุดที่ราคาที่น่ารักน่ารักนะเอ่อให้ท่านทั้งหลายเนี่ยพิจารณานะให้ถี่ถ้วนแล้วก็สามารถบูชาจองได้เลยนะครับ ผ่านไลน์ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนในไลน์แอดไลน์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ มาดูรายการแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นพระคำข้าวรุ่นพิเศษนะ หลวงพ่อนั่งตั่งนะมาดูกัน นี่พระคำข้าวรุ่นพิเศษนะครับ หลวงพ่อนั่งตั่ง ติดพระธาตุข้าวบินแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันเกราะเพชรแล้วอุดผงคำข้าวแท้ๆของหลวงพ่อนะครับ เขียนไว้ชัดเจนว่าวัดท่าซุงนะ ปิดทอง อันนี้ปิดทองเดิมนะครับ ปิดทองเดิมได้มาเป็นกล่องเดิมแบบนี้เลย นี่นะครับ สององค์ องค์ละ สามพันสามร้อย นะ มีกล่องครับ สามพันสามร้อย มีกล่องสวยสมบูรณ์ ปิดทองเนียบๆนะครับ พระธาตุข้าวบินนะ ใครไม่รู้ประวัตินะ ท่านไปเสิร์ชหาได้เลยนะครับ เจอของแท้ๆแล้วก็สวยๆแบบนี้นะ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ องค์ละ สามพันสามร้อย เท่านั้น ผมมีให้แค่สององค์นะครับ นี่นะ เอามาแบ่งได้ในราคานี้ได้เพียงแค่สององค์เท่านั้นครับ ต่อมานี่คือพระหางหมากรุ่นพิเศษ ปิดทองเดิมจากวัด ด้านหลังเป็นยันเกราะเพชรแบบนี้ ผมต้องบอกแบบนี้ เจ้าของเดิมเนี่ย เจ้าของเก่าเนี่ย ให้ผมช่วยบูชามา เวลาไปวัดก็ไปทำบุญจากวัดมาทีละองค์สององค์ทีละองค์สององค์นะครับ ในสมัยนั้น นี่คือปิดทองแท้ๆจากวัดเลย มีกล่องให้ทุกองค์นะครับ ไม่ต้องห่วง เวลาปิดทองเดิมจากวัดเนี่ย ท่านจะเห็นรอย เห็นไหม เห็นรอยขีดแบบเนี้ย เห็นรอยขีดเนี่ยเป็นรอยวัดนะครับ เป็นรอยแบบวัดกรอบเพื่อที่จะปิดทอง แบบนี้คือทองเดิมแท้แน่นอน สภาพสวยสมบูรณ์ครับ ไม่แตกไม่บิ่นไม่หักใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญนะครับ มากับพร้อม พร้อมกับใบอารัธนา พระคำข้าวและพระหางหมาก มีไม่กี่สิบองค์หรอกครับ ผมให้บูชาองค์ละ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ฟังให้ดีนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ พร้อมใบอารัธนาและพร้อมกล่องเดิมพระหางหมากรุ่นพิเศษ ปิดทองเร่งลาภนะครับ ต่อมาที่เห็นตรงนี้นี่คือพระผงนางพญา นี่นะ พระผงนางพญาหลายคนไม่ทราบว่าพระรุ่นนี้เนี่ยหลวงพ่อฤาษีท่านได้สร้างและพุทธาภิเษกด้านหลังเขียนไว้ว่าอะไร วัดท่าซุงปีสองศูนย์ สองห้าสองศูนย์ บางคนไม่เคยเห็นนะ พระสมเด็จนางพญาเนี่ยนะครับ ใช้งานเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม นี่นะ มีอยู่ สามสี่ องค์ พอแบ่งได้แท้หมดเลย วัดท่าซุงมันต้องมีแบบนี้ทุกองค์ แบบนี้ทุกองค์ แบ่งองค์ละเก้าร้อยบาท นี่นะ องค์ละเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ช้าหมดอดนะจ๊ะ ส่วนนี้ครับ ปิดตานามิ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค สวยๆเลยนะครับ นี่องค์เล็กมากนะครับแต่ว่าเห็นนิ้วมือขององค์พระชัดเลยรายละเอียดชัดเป๊ะนะครับพลิกด้านหลังมาอาจจะมีรอยรานนิดหนึ่งไม่แตกนะครับตามอายุดูองค์นี้นะครับนี่โอ้สวยจริงๆท่าน พลิกหลังมาเป็นใบโพนะฮะด้านในใบโพก็จะเขียนว่าณมิแบบนี้ องค์ละหกร้อยเก้าสิบครับมีสององค์นะจ๊ะหกร้อยเก้าสิบครับปกติเจ็ดร้อยกว่านะครับนี่ต่อมา ได้มาสององค์นะครับเป็นพระวิสุทธิเทพพิมพ์หนานะพิมพ์หนาเป็นรุ่นเดียวของวัดท่าซุงที่พระในวัดในพรรษาตอนนั้นทำขึ้นมาเองนะครับตำมวลสารเองทีละคกใส่มวลสารใส่เกศาหลวงพ่อใส่จีวรหลวงพ่อผงยานัดอะไรต่างๆเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วก็หลวงพ่อท่านสั่งว่ายังไม่ต้องจำหน่ายนะครับเอาไว้ที่วัดก่อนในอนาคตที่วัดเนี่ยมีต้องการที่จะทำบุญนะครับเพื่อบูรณะสิ่งโบสถ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อยนำมาจำหน่ายจ่ายแจก นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าพุทธคุณแรงและก็พิธีสมบูรณ์ที่สุดตามที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้อันนี้เป็นแบบเลี่ยมแล้วนะครับปกติเนี่ยถ้าสวยๆแบบนี้นะ นะสวยๆแบบนี้นะก็ต้องมี ห้าพัน หกพัน นะครับ เอาเป็นว่าเลี่ยมเนี่ยสององค์เนี่ยผมเอา สี่พันเก้าร้อย นะ สี่พันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับมีพระคำข้าวมานี่อีกองค์หนึ่งเป็นพระคำข้าวรุ่นปืนแตกนะครับสภาพพอสวยเลี่ยมเลี่ยมเอ่อเลี่ยมเดิมนะครับไม่ใช่เลี่ยมเดิมสิเลี่ยมพลาสติกใสกันน้ำพร้อมใช้งานโอ้โหเกือบพูดผิดไปซะละนี่นะครับด้านหลังเป็นยันเกราะเพชรเขียนไว้ว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าอย่าเอาไปลองนะครับไม่เกินสามนัดปืนแตกและนี่ก็เป็นพระคำข้าวอีกรุ่นหนึ่งนะผมแนะนำว่าควรจะมีไว้บูชานะครับนอกจากเรื่องลาภแล้วก็ยังมีเรื่องของมหาอุดอีกต่างหากนะครับอันนี้มีตำหนิเล็กน้อยนะครับด้านหน้านะครับผมให้บูชาองค์ละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครับมีองค์เดียวนะครับฮันแน่ ใครรอเหรียญนี้อยู่เอ่ยนี่คือเหรียญเศรษฐีนะครับ นี่คือเป็นเหรียญเศรษฐีนะรุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อนะต้องบอกก่อนแต่ว่าเป็นรุ่นที่มากประสบการณ์มากๆนะครับสร้างในยุคของหลวงพ่ออนันต์ประสบการณ์คือยังไงด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงพ่ออย่างนี้ใช่ไหมส่วนด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่ายันเศรษฐีเป็นยันเรียกทรัพย์นะครับในสมัยหลวงพ่อฤาษีเนี่ยไม่ได้สร้างยันนี้ไว้ท่านบอกว่าเขียนเอาไว้บนฝาบ้านนะครับเอาไว้ตรงประตูตรงขื่ออะไรเงี้ยเพื่อเรียกเงินเข้าบ้านนะครับนะต่อมานะสมัยหลวงพ่ออนันต์เลยท่านเลยสร้างไว้เป็นเหรียญแบบนี้นะครับให้เอาผูกไว้นะครับเอาวางไว้บนขื่อบ้านนะครับบนประตูที่เข้าออกทุกวันและให้อธิษฐานว่าขอให้เงินไม่ขาดบ้านขอให้คนในบ้านมีเงินไม่ขาดมือนะบูชาด้วยพระคาถาเงินล้านเป็นประจำและได้ผลดีสม่ำเสมอเห็นเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับนี่เล็กแต่พลิกขี้หนูจริงๆให้บูชาองค์ละนะครับองค์ละ หกร้อยเก้าสิบ เหรียญเป็นเหรียญขนาดกลางนะก็คือจะมีเล็กกลางใหญ่อันนี้เป็นขนาดกลางหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแนะนำเลยมาปุ๊บหมดทันทีนะครับก็ให้รีบๆไวๆนะใครไวใครได้แล้วกันนะครับรุ่นนี้ต่อมาตรงนี้เลยนี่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  เหรียญกูผู้ชนะรุ่นแรกผิวหิ้งเดิมๆให้ดูกันสักนิดดูนะครับเจ้าของเดิมคือทำบุญได้มานะ แล้วก็เก็บไว้ <coughs> บนหิ้งบนตู้พระนะครับเป็นบล็อกวงเดือนนะเนี่ยเห็นด้านด้านหลังไหม วงเดือนนี้นิยมนะครับ <coughs> แต่ผิวไม่สวย นะผิวพอสวยแล้วกันแต่ผิวกระไหลแบบตึงเดิมแท้ดูง่ายของปลอมมีเยอะนะครับเนี่ยมีเห็นวงเดือนไหม ของเลียนแบบนี่มีเยอะมากแล้วหลายคนก็โดนเยอะรุ่นเนี้ยนะพุทธาภิเษกพร้อมกับธงพิชัยสงครามเอาแบบว่าสภาพนี้นะปกติ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสวยๆ สภาพนี้ผมให้บูชาองค์ละแปดร้อย นะมีสามเหรียญ องค์ละแปดร้อย ต่อไปมีรุ่นสองเมื่อกี้ลมดำรุ่นแรกอันนี้รุ่นสองแบบชุบทองแล้วก็เลี่ยมพร้อมบูชาด้วย เหรียญสวยนะครับไม่มีลอก นะกระไหลเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะแปดร้อยองค์นี้ให้บูชาเก้าร้อยเก้าสิบนะเอาเก้าร้อยเก้าสิบครับนะกำไรก็หลักสิบบาทแล้วกันนะครับบอกแค่นี้ก็ รีบบูชากันนะครับเพราะว่ามีน้อยนะ แต่ละอย่างนี่มีน้อยมาดูของดีของเด็ดนะที่เห็นเราก็ต้องเก็บนี่คือเหรียญของขวัญวันเกิดรุ่นสี่นะครับชุดนี้เนี่ยผมแบ่งมาจากถุงเดิมก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยท่านเอามาแบ่งให้นะเอามาให้เช่าบูชาแต่ว่าเป็นถุงเดิมผมก็เลยผมก็เลยแบ่งมาแล้วก็เอามาให้พี่น้องได้บูชานี่นะครับเป็นเหรียญที่มีพุทธานุภาพครอบคลุมมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทำน้ำมนต์ได้นะครับดื่มคลอดบุตรง่ายนะไม่ตายโหงนะครับป้องกันอันตรายทุกอย่างนะครับทั้งสัตว์มีพิษทั้งรังสีต่างๆนะครับตามที่มีบันทึกในหนังสือสมบัติพ่อให้เอาเป็นว่ากระไหล่เดิมๆเหรียญนี่เก็บสวยมากนะครับไม่เคยใช้งานมาก่อน องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย ครับ นี่นะ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บางคนสงสัยอุ้ยทำไมพระหลวงพ่อมีเยอะจังแล้วพระพระหลวงพ่อมีใหม่จัง คุณนึกสภาพดูเถอะว่าคนที่ไปทำบุญในสมัยหลวงพ่อเนี่ยเขาทำบุญกันด้วยความศรัทธาเขาเอาเงินเข้าวัดนะครับทำบุญวัตถุมงคลมาก็ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแล้วเขาก็เอาวัตถุมงคลที่ทำบุญมาเขาก็เก็บรักษาอย่างดีเพราะเป็นสมบัติพ่อให้ผ่านระยะเวลามานานแค่ไหนท่านก็ดูเอาเถอะครับว่าความสวยความสมบูรณ์ขององค์พระเนี่ยครับมันอยู่ที่คนเก็บจริงๆนะครับนี่นะได้มาเป็นกล่องอีกแล้วนี่คือพระคำข้าวรุ่นพิเศษติดพระบรมสารีริกธาตุห้าพระองค์นะครับมีเทวดาระดับพรหม นะคอยดูแลรักษาอยู่ถึงห้าองค์ด้วยกันนี่เป็นกล่องเดิมและนี่เป็นพระปิดทองแบบเดิมจากวัดนะครับมีพระบรมสารีริกธาตุครบห้าองค์พลิกด้านหลังมา ปิดทองสวยๆแบบนี้มีผงคำข้าวแท้ๆ อุดอยู่ตรงนี้เขียนว่ารุ่นพิเศษพระราชพรหมยาน นี่นะหนึ่งองค์ สภาพสวยสมบูรณ์ครับโอ้โหเห็นรายละเอียดหน้าตาพระชัดมาก นี่ ผมแบ่งให้ ราคา องค์ละ สามพันเก้าร้อย บาทนี่นะ สามพันเก้าร้อย บาทพร้อมกล่องเดิม ลุยครับ นี่สมเด็จองค์ปฐมรุ่นห้าถึงจะไม่ทันหลวงพ่อนะครับเป็นยุคสมัยของหลวงพ่ออนันต์แต่ท่านรู้อะไรไหมครับนี่งานแพนด้าจิวเวลรี่งานผลิตระดับจิวเวลรี่ดูความคมชัดดูรายละเอียดด้านหลังเป็นอะไรรู้ไหมครับยันเศรษฐีครับนี่นะ ยันเศรษฐีวัดท่าซุงสัมปจิตฉามิคาถาสะท้อนย้อนกลับไสยศาสตร์ใต้ฐานเนี่ยอันนี้เป็นรุ่นพิเศษสมเด็จองค์ปฐมรุ่นห้าเนี่ยใต้ฐานมีทั้งแบบถ้วย แต่นี่เป็นแบบที่หายากก็คือแบบอุดมวลสารนะครับใส่เกศาหลวงพ่อในนี้ด้วย นะเรียกว่ารุ่นนี้เนี่ยคือครบองค์ประกอบมาก ครบถ้วนมีทั้งสมเด็จองค์ปฐมมีทั้งมวลสารต่างๆและมีเกศาหลวงพ่อน่าบูชามากๆครับใครจะบูชาทักมานะสำหรับรุ่นนี้ และที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญเอกราชปีหนึ่งแปดครับผมเคยเห็นไหม นี่นะเหรียญเอกราชปีหนึ่งแปดเขียนว่าพระมหาวีระถาวโรศิษย์หลวงพ่อปาน ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่ปานนะครับครบรอบร้อยปีเกิดหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เป็นรมดำเดิมๆนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันเกราะเพชรแบบนี้ก็คือมีสองแบบเนาะทั้งแบบหน้าหลวงพ่อแบบหลวงปู่ปานนะครับหน้าหลวงพ่อเหรียญยันเกราะเพชรนะครับมีอยู่สามองค์เท่านั้นสนใจท่านทักมาถามได้เลยสำหรับรายการนี้อ่ะ นี่รายการนี้เลยไฮไลท์มากๆนะครับเป็นสมเด็จหางหมากรุ่นแรก สำหรับราคาผ้าหางหมากนะตอนนี้ใครๆเขาก็รู้กันทั้งประเทศแล้วครับว่าราคาเนี่ยประมาณไหนท่านดูฟอร์มท่านดูฟอร์มเองอะ อย่าสังเกตเล็บผมนะให้ดูพระนะ ดู ดู แบบนี้ จมูกแบบปี๊ดผิวเดิมมากโอ้โห ตัวหนังสือ ชัดเป๊ะ อ่ะสำหรับองค์นี้อ่ะใครตาถึงอ่ะ ดูนะ โอ้โหมีตำหนิที่พนาสิกเล็กน้อย สำหรับใครอยาก จะดูแบบชัดๆทีละองค์เนี่ยท่าน ขอขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ ผมให้ดูนะครับอันนี้เนี่ย เรียกได้ว่า เป็นราคาที่ ตอนนี้ควรที่จะเก็บ นะใครจะเก็บเพิ่มควรที่จะเก็บ ลึกมาก อือหือสวยจัด ปกติเนี่ยฟอร์มเนี้ยตอนนี้พระหางหมากก็ คงไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แล้วนะครับสำหรับรุ่นแรก วงเล็บว่าของแท้นะ ไม่รู้จะพูดยังไง แบ่งให้ท่านแล้วก็รับจบให้ทุกอย่างนะสำหรับคนที่บูชา พระในช่องของผมนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพอันนี้ปกติ ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมฟอร์มเนี้ย เอาเป็นว่าผมแบ่งบูชาให้ท่าน องค์ละ สี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย นะครับมีทั้งหมดแปดองค์เนี่ย ผมให้ท่านเลย นะรีบจองกันให้ทันนี่สมเด็จองค์ปฐมเขียวเหล็กไหลวัดท่าขนุนเลี่ยมกรอบเงินลงยาลายสุโขทัยสวยมากนะครับเป็นลายไข่ปลาด้านหลังเป็นยันกรอบเพชรแบบนี้นะพระครูวิราชกาญจนธรรมด็อกเตอร์นะครับหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนด้านหลังเนี่ยล้อมรอบด้วยพระคาถาเงินล้าน เห็นตรงนี้ไหมเป็นพิธีอะไรรู้ไหมนี่ พลิกชีวิต นะพลิกชีวิตมีโค้ดด้วยนะครับ ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง นะองค์นี้ ใครสนใจมีองค์เดียวนะครับมีองค์เดียวนะครับหายากมากสอบถามทางข้อความด่วนๆเลยนะครับทางไลน์เท่านั้นนะนี่เลี่ยมพิสดารเป็นเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้เป็นพระรอยพระพุทธบาทของวัดท่าขนุนนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีที่ระลึก ในการสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับตรงนี้ก็เป็นยัน ท้าวเวสสุวรรณนะครับของวัดท่าขนุนเหมือนกันท่านเอามาเลี่ยมนะเขาเอามาเลี่ยมแบบแปะกันแบบนี้เลยนะเรียกว่าโอ้โหหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนกับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะถ้าเกิดใครรู้ประวัตินะครับหลวงพ่อเล็กท่านก็จะเล่าตลอดในเสียงธรรม เรียกได้ว่าเป็นสายที่ได้รับความเมตตาจากท้าวมหาราชทั้งสี่อย่างอบอุ่นอย่างเต็มเปี่ยมอย่างยิ่งนะครับท่านไหนมีแล้วนะครับสามารถอาราธนาใช้งานได้เลยนะครับกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายพูดผีวีปีศาจวิญญาณเนี่ยชะงักนักจริงๆนะครับขอยืนยันขอรับประกันนะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็ใช้อยู่นะครับรุ่นนี้อ่ะมีอยู่องค์เดียวนะครับรุ่นนี้ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวเลยเพราะว่าสวยนะเจอสวยๆแบบเพชรอย่างเงี้ยเพชรจะหาแบบครบๆก็หาได้ยากนะเพราะอะไรครับเพราะว่าผ่านมาเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรียกเอ่อบอกได้ว่าเป็นยันกลับใครทำอะไรไม่ดีกับเรามาในยันกลับทั้งหมดนะครับนะน้องๆมหาสะท้อนเลยแล้วก็งานเนี่ยเป็นงานแบบระดับระดับจิวเวลรี่นะครับในสมัยก่อนตอนนั้นที่ออกวัดเนี่ย ออกราคาแพงมากนะครับพระคำข้าวองค์ละสิบบาทองค์เนี้ยผมถ้าจำไม่ผิดนะก็หลายร้อยนะครับหลายร้อยนะผมจำราคาไม่ได้จริงๆอ่าเรียกว่าเป็นมหาสะท้อนนะครับใครอยากได้ตะกรุดมหาสะท้อนไว้ใช้งานและไม่มีเงินทรัพย์ แล้วไม่มีนะครับสามารถใช้รุ่นนี้แทนได้เลยครับ นี่แทนแทนพระคำข้าวปิดทอง พระคำข้าวรุ่นสองนะครับปิดทองเล่งลาภผลอ๋อองค์ชุดที่เป็นผิวสะอาดนะครับเนี่ยผิวสะอาดแบบนี้ผมชอบมากเลยผมชอบเก็บพระแบบนี้ผิวสะอาดสะอาดผิวนวลนวลและแบบปิดทองเล่งลาภแบบนี้ปกติใช่ไหมปิดทองเนี่ยเวลา ใครบูชาเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บ้าง หนึ่งพันหกร้อย บ้าง หนึ่งพันแปดร้อย บ้างแล้วแต่รอบรอบนี้เนี่ยผมช่วยลูกศิษย์เราบูชามาผมแบ่งให้องค์ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับนี่นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย และถ้าเกิดใครชอบแบบเลี่ยม ผมได้แบบเลี่ยมมานะครับผมเอามาปุ๊บผมก็เอามาเลี่ยมไว้เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะ ผมชอบเก็บแบบเลี่ยมเพราะอะไรนี่ดูแลรักษาได้ดีไม่ต้องกังวลว่าจะโดนความร้อนน่าโดนความชื้นโดนฝนโดนอะไรหรือเปล่านะครับเลี่ยมแบบนี้เก็บได้ยาวๆเป็นโอ้โหเป็น สิบยี่สิบ ปีได้เลยนะไม่กระทบกับพระแล้วก็เลี่ยมดีมากไม่มีแตกไม่มีบิ่นใดๆทั้งสิ้นอันนี้พันร้อยใช่ไหม อันนี้พันร้อย อันนี้ผมเอาพันสองนี่นะ เลี่ยมเสร็จแล้วนะพันสองอันนี้ผมเลี่ยมเก็บไปเองแล้วเกิดใครอยากได้แบบเนี้ย นะผมแบ่งให้สิบองค์ แบ่งให้สิบองค์ในราคานี้นะครับเริ่ม นี่มีดหมอด้ามฤาษีครับเจ้าของเดิมเนี่ยพกมีดนี้ติดตัวตลอดไปไหนมาไหนก็อาราธนาติดกระเป๋าไว้ตลอดนะครับก็บูชามาจากวัดนะครับเล่มละ แปดพัน บาทนะผมก็ขอ บูชามาก็ในราคาวัดเลยแหละครับ แปดพัน ถ้าเกิดใครจะเอาเนี่ยผมรบกวนนะผมบวกเพิ่มห้าร้อย แปดพันห้าร้อย นี่ซองเดิมจากวัดเลยนะครับเขาเอาติดตัวไว้แบบนี้นะ เนี่ย แล้วก็ไหลทองเนี่ยเดิมๆแล้วแท้ดูง่ายแบบเนี้ย สภาพสมบูรณ์นะครับถึงแม้จะติดตัวและมีประสบการณ์อย่างแบบโชคโชนเป็นเวลานาน แต่สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านอาราธนาไว้ได้เลยนะครับส่วนประสบการณ์เรื่องของมีดหมอชาตรีของวัดท่าซุงนะผมเคยเล่าไว้ในประสบการณ์เรื่องของอีกาแล้วท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เอฟ ซี ช่องผมเนี่ยนำไปใช้แล้วได้ผลในเรื่องของการป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นป้องกันไสยศาสตร์ต่างๆนะครับได้ผลมากนี่เอาไปมีเล่มเดียวครับส่วนใครอยากได้เล่มเล็กนะครับผมมีมีดหมอวัดธรรมยานและก็เลี่ยมอยู่ใน เขาเรียกอะไรอยู่ในหลอดตะกรุดแบบนี้นะครับท่านเอาไปห้อยคอท่านเอาไปพกติดตัวได้เลยมีดหมอวัดธรรมยานก็ไม่ธรรมดานะครับมีดหมอวัดธรรมยานเนี่ยผมจะบอกให้ว่าเป็นมีดหมอเล่มแรกๆที่ผมพกติดตัวไว้ใช้งาน แล้วได้ผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมหาอำนาจเรื่องของการขับไล่สิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยผมเคยเล่ามาหลาย อี พี แล้วแล้วได้ผลจริงๆท่านเอาไปบูชาได้นะครับอันนี้ผมให้บูชา เอาแบบเบาๆเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพร้อมหลอดตะกรุดแบบนี้เอาไปบูชาได้เลยครับมาในเรื่องของยันเกราะเพชรบ้างยันเกราะเพชรอันนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นแรกท่านเปิดในหนังสือสมบัติพ่อให้ดูได้อันนี้เป็นผืนใหญ่เป็นแบบผืนใหญ่รุ่นแรก ผมเคยให้บูชาในผืนละ สองพันห้าร้อย นะท่านจำได้ไหม นี่นะผมมีอยู่ผืนหนึ่งผืนนี้เอาเบาๆเลย สองพันสองร้อย เท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นแรกมีรุ่นแรกแล้วก็ต้องมีรุ่นสองนี่เป็นยันหลวงปู่ปานสีแดงแบบนี้นะสีแดงแบบนี้นะครับมีพุทธคุณอานุภาพเหมือนยันเกราะเพชรทุกประการและเหมือนธงพิชัยสงครามนะครับยันผืนแดงเอาไปใช้กันได้นะครับแทนกันได้เลยนะสำหรับยันหลวงปู่ปานนี้นะครับผมให้บูชาฟังให้ดีนะครับผืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ นะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับใครไวใครได้ครับลุยครับพอมียันหลวงปู่ปานก็ต้องมียันธงมหาพิชัยสงครามที่ทุกบ้านเนี่ยขาดไม่ได้ อันนี้นะเป็นผ้ามันหายาก นี่ดูรายละเอียดซะก่อน สวยสมบูรณ์ แบ่งได้จริงๆสองผืนเท่านั้นนะครับ สวยสมบูรณ์ผืนนี้ปกติแบ่งเท่าไหร่นะ สองพันสองร้อย ใช่ไหม สองพันสองร้อย ผมเอาอันนี้เอา หนึ่งพันเก้าร้อย นี่นะแบบสวยๆนะแต่ถ้าเอาแบบพอสวยล่ะ นี่มีอีกแบบหนึ่งพอสวยก็อาจจะมีรอยยับ มีรอยขาดหน่อยนิดๆหน่อยๆอันนี้ผมเอา หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะนี่นะ เอา หนึ่งพันสี่ร้อย แบบมีตำหนินะอันนี้เป็นแบบเลี่ยมเดิมนะครับพร้อมกับเหรียญสามัคคีมีสุขกูผู้ชนะรุ่นสองกรอบนี่ก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะท่านเนี่ยเวลาส่องไฟเวลาโดนแสงนะก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับตามสภาพตามพลาสติกตามอายุของพลาสติกอายุของการใช้งานนี่เรียกได้ว่าเก็บดีนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะมีนี้มีอยู่องค์เดียวนะครับให้บูชา องค์ละ สามพันแปดร้อย บาทนี่นะ สามพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับส่งให้ฟรีเด้อนี่มาดูของไฮไลท์ของผมเลยนะครับจริงๆอยากเก็บไว้เองนะแต่เอามาให้ท่านดูเผื่อว่าใครที่มีบุญสัมพันธ์และใครที่สนใจนี่คือสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสามนะครับปีสามห้า ท่านหลวงพ่อพุทธาภิเษกแล้วก็เลี่ยมทอง คนที่เอามาปล่อยนะครับเขาบอกว่าไปเลี่ยมทองมาตอนประมาณทองทอง สองหมื่น กว่าบาทนะทอง สองหมื่น กว่าบาทตอนนั้นเนี่ยสมเด็จองค์ปฐมก็องค์องค์ละหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วครับราคานี้ตั้งนานแล้วนะประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน รวมทองอีกตอนนั้นประมาณอุ้ยก็เกือบเกือบ สองหมื่น เนาะเกือบเกือบ สองหมื่น ผมให้บูชาในราคาแบบทุนบวกกำไรนิดหน่อยนะ หนึ่ง หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับสำหรับองค์ปฐมรุ่นสามเลี่ยมทองหนาๆแบบนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มีองค์เดียวขอดูรูปเพิ่มเติมได้ครับ ช่วงท้ายมาถึงรายการเบาๆกันบ้างนะครับพระคำข้าวรุ่นสอง สวยๆแบบนี้นะเลี่ยมกรอบมาแล้วอาจจะมีรอยมีฟองอะไรนิดหน่อย องค์นี้เอาไป หกร้อยห้าสิบไปนี่นะหกร้อยห้าสิบไปเลยเอาไปบูชากันครับเบาๆเบามากๆนี่คำข้าวชุดนี้มาพร้อมกล่องเลยแบบนี้นะครับเจ้าของเดิมเก็บไว้เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูแล้วกันส่วนพระคำข้าวเนี่ยก็คือมีหลายฟอร์มนะมีหลายฟอร์มราคาไม่เท่ากันเนี่ยอย่างองค์เนี้ยครับ เป็นรุ่นสองนะครับ เนี่ยสภาพแบบเนี้ย อันนี้ผมเอาเก้าร้อยนี่นะเก้าร้อยทีละองค์เลย องค์เนี้ย อืมเนี่ยอ่ะโอ้โหคมๆแบบเนี้ย อันนี้เก้าร้อยห้าสิบ ทีละองค์เลย องค์นี้อีกโอ้โห องค์จริงสวยนะครับ เอาองค์นี้เก้าร้อยห้าสิบเอาไป โอ้โหพิมพ์บัวหลายจุดนิยมนะครับพิมพ์บัวหลายจุดนิยมสุดอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับหายากมาก โอ้โหองค์นี้บัวจุดเว้ย บัวจุดเดียวคมมากอันนี้เป็นรุ่นไหนเนี่ยรุ่นสองนะครับไม่ใช่รุ่นแรกนะโอ้โห องค์นี้ขอพันห้า นี่นะ พันห้า ขายกันจริงๆก็สองพันกว่าเนี่ยคมๆแบบเนี้ย อย่างองค์เนี้ยเก้าร้อย ไวๆนะ นี่บัวจุดเดียวนะครับบัวจุดแขนจุด รุ่นสองแบบนี้อันนี้เอาพันร้อยเอาไปพันร้อยปกติก็พันห้าได้นะครับพันห้าได้องค์นี้ บัวจุดเดียวนะครับแขนจุดบัวจุดเดียวอีกแล้วรุ่นสองแบบนี้อ่ะองค์นี้ก็พันห้าแล้วกัน นะขอพันห้าแล้วกัน นี่นะรวมๆเลยนะครับรวมๆใครชอบใจองค์ไหนแคปหน้าจอมาขอรูปแบบดีๆได้นะครับอันนี้ก็ให้ดูแบบไวๆนะครับส่วนใครถามถึงรุ่นแรก พระคำข้าวรุ่นแรก แขนจุดบัวจุดเดียว นี่ มีอยู่องค์หนึ่ง หลุดมาได้ยังไงไม่รู้ครับดูดีๆนะ ฟอร์มเต็ม คมชัดสุดๆปกติเนี่ยสวยๆแบบนี้นะราคาหลักหมื่นขึ้นเนื่องจากว่ามีองค์เดียว ผมให้บูชาในราคา แปดพันห้าร้อย บาท องค์เดียวนะครับ ผมสามารถเอาไปปล่อย นะครับให้บูชาต่อในราคาหลักหมื่นได้ หมื่นพันหมื่นสองเอา แปดพันห้าร้อย ครับองค์นี้ พระหางหมากสักหน่อยไหม สำหรับพระหางหมากฟอร์มนี้นะครับเรียกได้ว่าผิวหิ่งเน้นพุทธคุณ นะพิมพ์ฐานจุดนะครับหรือฐานตุ่มข้างขีดพิมพ์นิยมนะครับ นี่พิมพ์นิยมนะครับแตกลายแบบนี้นะครับเนื่องจากโดนความชื้น นะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ องค์นี้นะเอาราคาเบาๆเลยไหม สามพันเก้า สามพันเก้า เบาสุดๆนี่นะ สามพันเก้าร้อย องค์เนี้ยพอสวย พลิกด้านหลังมา องค์นี้เหมือนกันครับเอา สามพันเก้า นะ สามพันเก้า องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับเน้นพุทธคุณ สามพันเก้า มีรอยบิ่นข้างบนนะครับมีรอยบิ่นข้างบนนะครับพิมพ์พระเนตรจุดแบบนี้ สามพันเก้าร้อย ครับ เบานะครับราคานี้เบาแล้วนะครับบอกก่อน ส่วนนี้ใครอยากเอาของสวย ใครอยากได้ของสวยใครตาถึง พิมพ์พระเนตรจุดนะครับด้านหลังอื้อหือ ชัดเป๊ะแบบนี้องค์นี้เอา หกพัน นะองค์นี้เอา หกพัน ฟอร์มนี้ขายอยู่กัน เจ็ดแปดพัน นะครับเอาเน้นพุทธคุณไหมเอา สามพันเก้าร้อย นี่มีสามองค์แบบเมื่อกี้องค์นึงอยู่ไหนอะ นี่ นี่สามองค์เนี้ยเอา สามพันเก้าร้อย องค์ละนะครับองค์ละ สามพันเก้าร้อย เน้นพุทธคุณกันไปแต่รับประกันพระแท้สากลตลอดชีพอยู่แล้วนะครับนี่นะพระแท้สากลตลอดชีพนะครับ นะพระหางหมากรุ่นแรกเอาเป็นว่าใครชอบใจรุ่นไหนท่านทักมาหาผมได้สอบถามราคาได้ไม่เช่าไม่บูชาไม่เป็นไรแต่มาเป็นเพื่อนกันในไลน์ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดพระใหม่เข้ามาแล้วความรู้ดีๆจากช่องฟิล์มท่าซุงครับ นะแล้วพบกันสวัสดีครับ